แม่กลับมาแล้วส่องของแบรนด์เนมที่ใบเตยช้อปปิ้งชุดใหญ่ล่าสุด หลังเจอมรสุมชีวิตถูกโยงคดี Forex-3D อย่างใบเตยสุธีวันซึ่งเธอเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงความจริงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและพร้อมให้ตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างหลังจากนั้นใบเตยเจอชาวเน็ตแซะเรื่องความรวยทั้งเรื่องการช้อปปิ้งเปิดแอร์ทางบ้านให้กับเฟอร์นิเจอร์ซึ่งใบเตยก็หายไปนานกับการลงโซเชียลเรื่องช้อปปิ้งล่าสุดใบเตยโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมเป็นภาพที่เข้าช็อปแบรนด์เนมมีทั้งเครื่องประดับต่างหูกระเป๋าอีก3ใบพร้อมข้อความระบุว่าซื้อมาขายไปพร้อมอีโมจิหัวใจสีแดงซึ่งใบเตยแม้จะเป็นผู้หญิงที่รักในการช้อปปิ้งกระเป๋าของแบรนด์เนมมากๆแต่เธอก็ใช้เพียงแค่ 1-2 ครั้งและนำออกมาขายต่อให้กับแฟนคลับที่ก่อนหน้านี้ก็มีสามีดีเจแมนบอกว่าเปรียบเสมือนสมบัติผัดกันชมขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ